Hi, for me.
May?
Yep.
Do you need a tray? I mean, a straw?
Uh, no, I'm good.
Happy Friday.
Thank you. Happy Friday. ได้มาแล้ว Coffee for the day. สวัสดีค่ะ ขอทาลิปหน่อยดิ ถ้าปากดำอยู่
ได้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 เดี๋ยวขอดูก่อนว่าพกลิปมากี่อัน
เอาสีสดใสหน่อยนะ
มี
เปิดตัวตัวละครเก่าๆค่ะ เจน
อ่าเดี๋ยวเราเก่าๆไม่รู้ว่าเลือกคน
อันนี้ก็ได้ นี่คือลิป เก้าสิบเก้า บาท
ที่ไทย
โอ้มาชิ้น ทาลิปแล้วก็เป็นผู้เป็นคนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไปรับตูนต่อได้ค่ะ ใช่ไหมคะน้องเจน
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นแบบเปิดตัวตัวละครตัวที่สองกระเป๋ากระเป๋าใบใหม่ของเธอ น้องตูนค่ะอันไหนเดินโชว์ตัวสิฉัน
คือยังไงเหรอ
เดินโชว์ตัวที่กลางกลางถนน
เอาแล้วก่อนเนอะ
ตอนนี้เราจะพาไปกินข้าวที่ร้าน Soi 30นะคะเป็นร้านอาหารไทยอยู่ตรงนี้ Soi สามสิบ
อันนี้มีเดียมครับ
ขอบคุณ เป็นสั่งอะไร
เป็นจริงแต่ช่องไม่ใหญ่ไง
ผัดเผ็ดไง มึงสั่งมีเดียมมั้ย เออมีเดียมเหมือนกัน
นี่นะคะคือผัดเผ็ดหมูกรอบ พูดไปก็เดี๋ยวกูก็ไปใส่เพลงอยู่ดี คุณสั่งอะไรคะ ผัดเผ็ดหมูกรอบ ผัดเผ็ดหมู ผัดเผ็ดหมูกรอบ เจนเอาอะไรอะ เอาหมดแล้ว ค่ะคะน้าหมูกรอบเผ็ดสิบค่ะ นี่เมนูร้าน
จ่ายด้วยกันปะคะ
ไก่ย่างค่ะ ขายร้านนี้เราก็ก็จะเจอคนที่นี่นะคะมาเซฮายได้ <laughs> แต่พี่เขายังไม่แต่งหน้า <laughs> ร้านน่ารักเป็นแบบ express สั่งแล้วจ่ายตังค์เลย อาการเป็นยังไงคะ อิ่มแล้วเหรอ ส่วนทางนี้ก็ นี่ก็จะหมดแล้ว ทางนี้คืออาการหิว นี่ก็อิ่มเหมือนกันอะ
แล้วนี้ล่ะ
หมูก็อิ่มเหมือนกัน แต่หมูกรอบอร่อยมาก แต่กินครัวซองมาแล้วค่ะ
อันนี้เห็นเห็นมึงหรือเห็นเรา
เห็น โอ้โห เห็นกูใกล้ขนาดนี้ก็คือมีแค่ค้างแล้วมั้ง ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชื่อว่า Communal Coffee นะคะ เคยมาแล้วทุกคนอาจจะเห็นอยู่ใน Reel
I thought it was better to wallow than swallow my pride and admit that my life was feeling so hollow and I couldn't handle it. So I called a couple of friends and a caring specialist.
And I talked through all of my problems till they started to shrink a bit. Well, nothing's easy, but you gotta believe me. You'll never truly be alone. It's okay to ask for help. Don't need
เดี๋ยวจะไปสั่งกาแฟนะคะ
เอาโดนนิ้วโดนนิ้วใหม่
เดี๋ยวจะไปสั่งกาแฟแล้วนะคะ วันนี้จะกินไอซ์มอคค่ามาดูกัน ว่าเป็นยังไง ดูทำไมมาตั้งหลายรอบ
Talk it out. It's okay to ask for help instead of holding on to how you felt. So don't be afraid to go on and reach out. I know it sounds conflicting, but being sad can be addicting. Even when it's awful, still easier than committing to face you might be missing and do the harder work of fixing all of the broken pieces out of place. Oh, well, nothing's easy, but you gotta believe me. You'll never truly be alone.
ยังไม่เตะนะ
It's okay to ask for help. Don't need to fix it all by yourself. It's okay to find a friend to lean on and talk it out.
นะคะแต่ ว่าแก
Talk it out. It's okay to ask for help.
ตอนนี้นะคะ เรามานั่งกันที่ร้านกาแฟนะคะ เราเขินแต่เราจะไม่เขิน เพราะว่าเราจะเป็นยูทูบเบอร์ เราต้องทำตัวไม่เขิน เรารักกล้อง ใช่ไหมคะน้องเจน ก็เหมือนจะสนุกดี เอากลับไป ค่ะ เราก็อัปเดตชีวิตนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ก็ เอ่อ ไปโรงเรียนเรียนไมโครไบโอนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้กัน แล้วก็ทำงานนะคะ แล้วก็ทำงานร้านอาหารด้วยหนึ่ง แล้วก็งานหลักก็คือ อ่า ไปตามร้านกาแฟ ไปตามร้านหนังสือ ไปตามห้างร้านช้อปปิ้ง <laughs> ไปตามร้านอาหารไทย
ไปตามร้านอาหารไทย
ร้านอาหารเกาหลีบ้าง แล้วก็ญี่ปุ่นบ้าง ประมาณนี้นะคะ เป็น น่าจะทำงานเป็นนักกิน จริงๆ คอนเทนต์น่าจะเป็นอาหาร แต่ก็ทำเป็นคอนเทนต์ไม่ได้ เพราะว่าไปร้านเดิม ทุกวัน นะ คนนั้นเขาไปขี้มา
ไม่หรอกเร็วขนาดนั้น
เขาไปขี้มา
ป้าไปฉี่มาร้องไห้
ได้ยินได้ยังไง
ได้ยินเร็วขนาดนั้นได้ไง เออ มีคน
<laughs> มีคนปกป้อง อร่อยไหมคะ อันนี้มันคือเมนูอะไรคะ
อันนี้เป็นเอ่อ latte flight อันนี้เป็นวานิลาเฉย
ลาเต้ไฟ
อันนี้เป็น rose
ลาเต้ยังต้องไฟอีก
วานิลาเอออร่อย
เกิดเป็นลาเต้แม่งก็เหนื่อยเหมือนกัน เพราะว่าต้องไฟด้วย ที่ห้อยกระเป๋า
Flight เพื่อนพยายามทำตัวเหมือนแบบใช้กระเป๋า เหมือนผู้หญิงเลย
อืมแบบใส่สีแดง
ไม่ทีม
และสีขาว
แต่ไหนกูว่าน่าจะใช้อย่างอื่นแล้วแหละไม่น่าจะใช้โนเกีย
แต่ก็ไม่ต้องมาอยู่หรอกเพราะว่ามันดูไม่เป็นธรรมชาติ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะ
คือบอกเพื่อนเป็นธรรมชาติแต่มันสวัสดีค่ะ
คนเดียว จะเป็นธรรมชาติที่สุด เพราะว่าเราเป็นแบบมืออาชีพ ทำตัวเหมือนไม่รู้ว่ามีกล้องอยู่ตรงนี้
There's nothing to fear. Oh, I know you'll find someone who hears you. Oh, I know you'll find someone.
เหนื่อยจังแบบว่าจะต้องเลือกซื้อของขวัญกัน แต่เพื่อนก็คือส่งลิงก์มาเลย ของขวัญแบบเซอร์ไพรส์
ก็เซอร์ไพรส์สิโอ้ยมันลดราคาอยู่เมย์
แต่ส่งแต่ส่งมาบอกว่าเซอร์ไพรส์นะ
อันนี้อันนี้อันนี้
เหนื่อยจะห่อเลยอะ
อันนี้ลดราคา
ส่วนนี้นักเครียด ไหนโชว์สิ โชว์กล้องสิ
ส่งมาในลิงก์
ให้เขารู้สิ
ส่งมาในลิงก์
ว่าเรามันอยากได้อะไร
สองอันนี้อันไหนก็ได้ ถ้าซื้อในดอก
ใช่
แล้วเพื่อนไม่เคยซื้อในร้านน่ะมันจะได้ลดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ <sighs> ซื้อที่ไหนนะ
ในเว็บ
อันนี้นักนักเหนื่อย
ในเว็บ ครั้งแรก
นักเลี้ยงสื่อ นี้เรากลับมาแล้ว เพราะว่าเรากำลังเดินออกจากร้าน แล้วเราจะไปไหนกันต่อคะเพื่อน
อย่าเดินชนหมานะ Going home
ๆ เราจะไปไหนกันต่อคะ
ไม่รู้เลยค่ะ
Where are we going? Can we not speak Thai?
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
Can we not speak Thai?
Helps you through the day.
<laughs> จะไม่รู้เหมือนกันค่ะอะไร
It'll soon be clear
อืม Sorry นะ
when you find someone who hears you.
cannot speak Thai เพราะว่า เป็นคน เอ่อ อเมริกัน
Find someone
เป็นคนคดา
who loves the things you say.
<laughs>
อ๋อให้เดินเหรอ
เออ
Oh, it's okay to ask for help.
เจนเดินเข้าไปในเฟรมดิ
Don't need to fix it all by yourself. It's okay to find a friend
หันมาทำเป็นยิ้มยิ้ม แบบถ้าเหมือนไม่รู้ได้ไหม
to lean on and talk it out.
ทำเหมือนแบบเออ คุยคุยกันเฉยๆไม่ไม่ได้ถ่าย
It's okay to ask for help
อ้าว sorry อ่ะนี่ถ่ายแล้วอ่ะ
holding on to how you felt.
งงจัง
So don't be afraid to go
ถึงแล้วค่ะ วันนี้คือเป็นเจนเป็นโซนขาวแดง ตูนเป็นโซนเอ่อ น้ำตาลขาว
แล้ว
เอาแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยพูดออกกล้องได้ไง
เราเป็นยูทูบเบอร์ เราจะพูดอะไรออกกล้องก็ได้
อุ้ย
แกล้งๆเหรอ
คือเฮียอะไรน่ะ
เขาให้ถ่ายอ่ะ กูก็ถ่าย
แต่ตัวเองแบบพูดแบบ ตรงนี้นะคะ เอ้าคุ้นๆจังเลยเหมือนเคยผ่านมาแล้ว
เอาอันนี้มาร้าน ที่เพิ่งผ่านมานี่
แล้วเราก็เลี้ยวขวาเหรอ
แต่ว่า
Soi 30
หรือไปไหนไปไหนนะ
แบบว่า
แอน
บายค่ะ
บอก
ขอบคุณที่ขับรถมาส่งนะคะ
ค่ะ อย่าลืมเอากับข้าวนะคะ
ได้มาจาก Soi สามสิบ บายค่ะทุกคน
บายค่ะ
เจอกันเร็วๆนี้
เสียงกระแดะมากแบบบายค่ะ เปิดตัวตัวละครเก่า
ที่ย้ายมานั่งได้
กับ ยายมาหน้าข้างหน้าค่ะ
ขับรถก่อนไหมเราอ่ะ
ไปค่ะ
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go.